สวัสดีจ้าพี่น้อง ตื่นแล้วค่ะ ตื่นสายมื้อนี้จะทุ่มนึงแล้วค่ะ มื้อนี้จะมาผัดหอยจ้ะพี่น้อง อืมไปร้านค้าไปเจอหอยมาค่ะเนี่ยบ่ฮู้ยายแพรบ่ฮู้เด้อค่ะว่าเขาเอิ้นว่าหอยอิหยัง ถ้าพี่น้องผู้ใดรู้จักก็เม้นบอกแหน่เด้อค่ะว่าหอยหยังแต่ว่าซื้อมาแล้วมื้อเช้าก็เอามาแช่น้ำไว้ แล้วเมื่อกี้น่ะค่ะตื่นขึ้นมายายแพรมาล้างน้ำ ล้างห้าหกน้ำพี่น้องจนว่า โอ้หอยเนี่ยค่ะ จนมันใสนะคะพี่น้อง ล้างจนน้ำใสนะคะเพราะว่าเขาเขาสิผัดทั้งเปลือก ยายแพรก็เลยต้องล้างให้สะอาด ฝนตกอีกและจ้ะโอ้ยคนละนาย ทุบกระเทียม มันก็บ่มีหยังใส่หลายอะค่ะคงจะมีแต่พริกแกงแหละเนาะ ข้าว ฝนตกอีกละมื้อนี้ จื้นและสั่นอยู่หน้าห้อง หอมเลย เอาไว้นี่ล่ะ ออกไปที่เดียว แต่ก็อาบน้ำแล้วจ้ะอาบน้ำแล้วอันนี้ พริกแกงนี่ก็พี่สาวเพิ่นเฮ็ดขาย สะอาดสะอ้านดีแซ่บยายแพ้กินตลอดค่ะ โลละ โลละร้อยแต่ยายแพ้ก็ซื้อทีละครึ่งโลค่ะพี่น้อง ไปพี่น้องออกไปผัดกันจ้าไป ไปเฮาก็ได้ ผัดหอยเนาะ มาอยู่นอกห้องแล้วพี่น้องทีนี้เขาจะมาผัดกันค่ะ จื้นจืนหน้าห้องก็ได้ แค่ใส่พริกแกงเยอะหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ จะได้เข้มข้นเนาะ ส่วนผสมเครื่องปรุงยายแพรก็จะมี เอ่อพริกแกงค่ะพริกแกงเผ็ดเนาะแล้วก็ ชูรสน้ำตาลน้ำมันหอยค่ะ รสดีขาดบ่ได้ก็ใบโหระพาเด้อพี่น้อง หอยก็ผัดแล้วจ้ะ ไปจ้ะไปห่อข้าวกัน บ่ฮู้หอยหยังล่ะพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นหอยหยังยายแท้ก็บ่ฮู้เด้อค่ะ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาเด้อ ฮู้แต่ว่ากินได้บ่ตายเบื่อล่ะพี่น้องเอ้ย หาหมู่ในโรงงานกินน้ำเอาไปหลายจักหน่อย เหลือนี่ก็สิใส่ตู้เย็นไว้จ้ะกินตอนเช้าอีกเที่ยนึง เหลืออยู่จ้ะพี่น้องเหลือจานหนึ่ง พอบ่ นี่วันนี้มันสุกร์เหรอ มื้อท้องอย่างนั้นมัน อันแรกก็ว่าสิได้เฮ็ด แผนกแยกแยกก็ได้บ่ได้เฮ็ดอีก เครื่องมันเปิดหน่อยจ้ะ ได้แล้วจ้าพี่น้องไปเฮ็ดงานบัดนี้ ไปทำงานแล้วเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเอ้ย จ้า